ไหนนะ
อยู่ในไข่
อยู่ในไข่คืออะไร
เขาอยากอยู่ตรงนกอะ
เอ้า
มันมีน้องน่ารักเนี่ย
ไข่น่ารัก
นก
ได้ Star Party แล้วตอนไหนเนี่ยเอ้าแต่มันยังเพิ่งสองพันดวงเองทำไมได้แล้วอ่ะ
อ่ะอ่ะ
คุณปักกิ่งปะบอกว่างานรัวๆเลย
มันมีค่ะ มันมีนกนกนก
อ้ามค่ะอัญญาปิดเลยนะปิดเลยนะ
จริงเหรอเดี๋ยวนี้คือแบบ
กินก่อน เลยกินเลย
สองพันก็ได้แล้วเหรอ
อัญญาไม่กิน อ่ะอ้ามครับ กินก่อนอ้าม
จริงเหรอ
อัญญา
น่ารัก
นกนกไหนลูก
น่ารัก
นกในการ์ตูน
นกที่การ์ตูน
อ๋อ โอเค
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เอออัญญากินแล้ว
คุณเฟิร์นส่งมาหนึ่งร้อยดวง ดวง คุณชนลกรส่งมาห้าสิบดวงครับ
มันมีก็เปิดสิ
มันไม่เปิดให้น้องตัดเล็บลูกแล้วเดี๋ยวมัน
คุณนัชลีส่งมาสามสิบห้าดวงแนนคุณแนนนี่ส่งมาสามสิบห้าดวง
นี้ถ้าน้องตัดเล็บ